สวัสดีครับ กลับมากันกับเกม Line Ranger อีกแล้วเนาะผมกะว่าผมอยากจะอัดยาวๆเลยครับกับเกม Line Ranger เนาะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ บาวจักรพรรดิร็อกกับเกียร์อาวุธลับของริวโกนะครับ เป็นเกียร์ที่มีอัตราการโดนของทักษะแน่นอนนะ เป็นเกียร์ที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเราใส่กับตัวที่โหด หรือว่าเป็นตัวที่มี damage แบบแรงสุดๆไปเลยโอ้โห เป็นไงนะครับ ผมบอกเลยนะแนะนำก่อนเลยนะว่าเกียร์เนี่ย ถ้าแบบใส่กับตัวที่โหดอะ อย่าง โคนี่นักพนันอย่างเงี้ย บาวล็อกอย่างเงี้ยตัว damage กับเจสสิก้าแสงอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวมันอะไม่ต้องสร้างกลุ่มเลยเนาะแล้วก็ ทำให้รู้สึกได้เลยว่าตัวเราอะเออแม่งแบบแม่นขึ้นอะแล้วก็โดนแบบโอ้โห ทีมแต่ละทีมเจอกันแต่ละทีเนี่ยมันจะแบบร้องไห้เลยนะครับเพราะว่าอัตราการโดนทักษะแน่นอนอย่างเงี้ย มันแรงมากๆอืม เดี๋ยวผมให้ดูกับตัวทีมตัวแรกกันก่อนดีกว่านะเพราะว่าเห็นไหมครับแสงมืด max สองตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรายังอัพไม่ max อ่ะมันตีแต่ละทีอ่ะมันยากมากๆเลยนะครับคนนี้อยู่ master สองเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าผมตีไปอยู่เนาะ เราจะมาสังเกตที่สองตัวนี้เป็นหลักว่าการตายของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมบอกไปเลยนะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันตีเข้ายากมากๆเลยกว่าจะตายแต่ละทีมันเป็น damage ที่ต้องสะสมไปเรื่อยๆเนาะกับตัวแสง ที่ต้องพึ่งสองตัวเป็นหลักนะเบลเจสสิก้าแสงกับเบลล็อกรวมด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้ตีตัวพวกนี้ตายง่ายขึ้นอีก เออไม่แบบโอ้โห เรื่องเยอะจังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นี่นะครับเห็นไหมครับตายแล้ว เออถ้าเป็นแต่ก่อนผมว่าผมสู้ไม่ได้เลยนะผมบอกเลยนะว่าผมสู้ไม่ได้จริงๆเลย เพราะว่าตัวมันกว่าจะสร้าง damage ได้กว่าจะทำอะไรได้แต่ละอย่างเนี่ยมันยากนะครับกว่าจะทำได้เนาะ แล้ว damage โอ้โห ผมมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นตัวสล็อตกับมูนเยลลี่อะเข้าด้วยกันอะ แล้วแบบเราตีไม่เข้าเลยเราตีแล้วก็แพ้เราโดน stun รัวๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้กลับมาชนะเลยนะครับได้เกียร์อาวุธลับของเรวโกใส่กับเบลล็อกอีก มันเป็นโกงนะ ผมแนะนำว่าทุกคนควรจะมีไว้สักอันหนึ่งนะ <laughs> ติดตัวไว้ก็ได้ เอออวยเกียร์สุดๆแล้วเนี่ย ไลเรนเจอร์ต้องเข้าผมแล้วล่ะ เข้าผมสักทีเถอะ กัน ก็เกียร์ของมันกับใส่กับตัวเนี้ยมันก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ damage ของมันเนี่ยตีประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะ แล้วก็ผมสุ่มได้ด้วยห้าตัวด้วย เออ โม้หน่อย ผมว่าขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละคนก็น่าจะเห็นประสิทธิภาพของมันแล้ว แล้วก็บวกกับอาวุธที่โกงแสนโกง ที่ทุกคนเนี่ย ปกติมันต้องรวมสร้างกลุ่มก่อนใช่ไหม เพราะเป็นตัว damage พวกเนี้ยมันต้องสร้างกลุ่มก่อน แต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นไม่ต้องสร้างกลุ่มเลย แล้วก็ทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปสุ่มครับ บ๊ายบาย